โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม ทำฟาร์มนะครับ นี่ครับ เสียงผมกระตุกก็ขอโทษด้วยนะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งผมได้ลงคลิปไปแล้วใช่ไหมครับ ว่าผมไลฟ์ stream สดไม่ได้ แล้วอันนี้ผมก็มาลงต่อเลยครับ ก็ผมแจ้งไปแล้วนะครับ ก็ไปดูกันได้ โอ้โห ซึ่งผมก็เล่นไปบางครั้งแล้วเลยครับ เดี๋ยวผมก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ เอาสัก5 part ก็พอ นะครับ โอ้ ต้นไม้ผมโตแล้ว โอเค เกี่ยวมา เกี่ยว แล้วก็ มี quest อะไรทำมั้งเนี่ย อะไรอะขายของนี้ได้ให้หน่อย ได้หรือเปล่า ไข่3 ฟอง ได้เงิน55 บาท ได้ไม่ได้ขอโทษทีได้นี่เลย โอ้ ไม่ได้ ต้องตอบเขาว่าอะไรดี รอเดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวผมเก็บไข่ก่อน เฮ้ย วัวเก็บได้แล้ว เย่ รอให้อาหารวัว เอ๊ะทำอาหารวัวก่อน โอเคอาหารไก่ อาหารวัว ใส่ไปอันหนึ่ง โอเค แล้วก็ทำขนมปัง 1 2แล้วก็1อันนี้ใช้อะไร ใช้ข้าว อันนี้ใช้อันนี้ไม่ต้อง โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมทำ quest ก่อนนะครับ โอเค quest นี้ได้แล้ว โอเคป่ะ โอเค เก็บไข่ก่อน จึ๊บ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  โอเคครับคุณนาย เอ้าต้องการ3 ฟองแล้วเหรอ ข้าวไก่ยังไม่ได้น้อยยัง ไม่ล้างไข่ รอคุณนายรับรอแป๊บหนึ่งคนนี้อะไร อ๋อ ต้องการข้าวใช่ไหมแล้วเรามีข้าวเท่าไหร่ ข้าว3ปลูกข้าวสิครับรออะไร แล้วก็ปลูกถั่ว แล้วก็ปลูกอันนี้ โอเค น่าได้เงินละ ไข่ ไม่เป็นไรขอบคุณดีไหมอะ รอแป๊บนึงนะ โอเค มี quest อันที่2อ๋อ อันนี้ดีกว่า รอ วัว ไอ้วัวบ้ามันจะกินเสร็จเนี่ย โอ้ ส่งอันนี้ก่อนดีไหมเนี่ย โอเคครับ โอเค เดี๋ยว อะไรอ่ะ เอ้า ต้องรอเลเวล7เด็กซิงเป็ด อันนี้สักอย่าง อันนี้ล่ะ อย่าง ไม่เอาเลยอะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้3 นาทีแล้วนะครับ ซึ่งแบตผมก็เหลือ 89เอ้ย โอเคเดี๋ยว อันนี้เราก่อน โอเค หินอันนี้ อุ้ยใช้7ก้อน ไม่คุ้มไม่คุ้ม โอ้อันนี้ โอ้โห ใช้3นี่ดอกไม้อะ ต้นเล็กๆอะตัดได้เลยไหม ไม่ได้ โอ้โห ทำไงดี บ้านนี้เปิดได้ยังเนี่ย อ๋อ เปิดได้ ไหนเคสอะไร อ๋อ ปีนปีน อันนี้อะ เพิ่มความบรรจุ อันนี้5 นาที โอเค อันนี้ใกล้จะโตแล้วครับ 9 8 7 6 5 4 3 2 1 เรียบร้อยครับนี่ เกี่ยวข้าว โอเค คุณนายนี่คงจะได้แล้วแหละ นี่6ได้นี่เลย เอาไปเลย เจ้าคุณนายหน้าบ้อง โอเค อันนี้อ่ะ โอ้ คนนี้อยากได้อะไร โอ้ยไข่แล้วครับคุณนาย ต้องรอแป๊บนึงนะครับ งั้นก็เอาไปเลยแล้วกัน นี่เก็บไข่ เก็บไข่ โอเค โอ้ นี่ไง 33 บาท ซื้ออะไรต้องได้เยอะแยะเนี่ย เดี๋ยวเลี้ยงอาหารก่อน นี่ คุณวัวครับ คุณวัว ซึ่งมันย้ายได้ไหม โอเค ก็ตอนนี้ก็5 นาทีแล้วนะครับ มีอะไรซื้ออีกไหมเนี่ย โอ้ ซื้อวัว 50 บาท ไก่ 10 บาท เอาไก่ดีกว่า จะได้ผลผลิตเยอะหน่อย วัวไปเลยวัว โอเค นี่ อ๋อ อาหารวัวหมด ใช้เพชรแม่งเลย โอเค ได้อาหารวัวมาแล้ว เอาไปเลยน้องวัว น้องวัวไปเลย โอเค โอ้ เฮ้ย ผลิตนม นมคาร์เนชั่น เลเวล 9 อันนี้ใช้2อ้าว ใช้หนึ่งโอเคจัดไป ลองผลิตนม โอเค ตัดต้นไม้ดีไหม อ๋อโอ้ยไปกดบ้านตลอดเลยไม่รู้เป็นไรไอ้ โอเคครับนี่คือฟาร์มของผมนะก็ไม่ได้ก้าวหน้าอะไรเลย เอาอันนี้บวกไม่เอาดีกว่า บ้าน ส่งของ โอเคข้าวโตแล้ว ปึ๊บเกี่ยว ได้สองอัน ฟึบ ปึ๊บปึ๊บ โอเค ก็นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบเอ้ยเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งจบนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูบ้านคนนี้ก่อนแล้วค่อยจบ นี่ บ้านเขาเป็นบ้านเลเวล เอ้ยเขาตันแล้วนี่หว่า แม่บ้านยังสุขสบายโล่งโจ้ง มีข้าวมีวัว มีเรือ โอ้โห บ้านเขาสมบูรณ์จริง มีนี้ด้วย มันคืออะไรอ่ะเอ้า อะไรเนี่ยออกไม่ได้ด้วย อ๋อ มันคือรถไฟ อ๋อรถไฟนั่นเอง ว้าวบ้านก็โคตรชอบเลยว่ะ อ้าว อะไรเนี่ยกดมั่วๆถูกเลย รอแป๊บครับรอแป๊บครับ เน็ตผมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่หรอก นี่ ร้านเดี๋ยวผมไปขายของที่ร้านก่อน ร้านแค่อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ โอเค ขวาน10 บาทซื้อของอะไรดีเอา30 บาท15 บาท โอ้ขาย อันนี้ด้วย อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย นี่เอาหมดเลยหมดเลย โอเค แล้วกลับบ้านเรากันดีกว่า กลับมาแล้ว โอ้มีการตัดได้หนึ่งครั้ง เลื่อยได้หนึ่งครั้ง ร้านเรายังไม่เปิด อันนี้ตัดได้หนึ่งครั้งโอ้โห ฟาร์มคุณแก๊นไม่ธรรมดา เอ๊ะเราจะตัดต้นแบบต้นอันนี้โอ้โหระเบิดอันเดียวด้วย เอาไหนคุ้มถูกปะเนี่ย เราจะตัดตรงนี้แล้วกัน ระเบิดตัดตรงนี้ระเบิดตรงนี้ แล้วก็ขวานตรงนี้ โอเค เรียบร้อย แล้วก็มีพื้นที่ไว้ทำฟาร์มแล้ว ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้ใช้ขุดไปเลย สวัสดี แค่มาบอกว่าคุณสามารถ ย้ายหมุนหรือ แม้แต่เก็บสิ่งของให้พ้นได้ แรกสุดให้แตะสิ่งของข้างขวา อ๋อ โอเค โอเค กดรีโมทยู อ๋อ เข้าใจ เข้าใจ เฮ้ย 200 บาท 500 500 200 700 200 เรียบร้อย จะได้ไม่เปลืองพื้นที่หน่อย โอเค แล้วก็อันนี้ ย้ายไม่ได้ อ่ะ อันนี้ขาดนมวัว อันนี้ขาดไข่ อันนี้ขาดนม อ๋อ โตแล้ว ฟึบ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  โอเค 10 นาทีแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวปลูกก่อน ปลูก ปลูก แล้วก็พึ่งข้าวสาลี โอเค มีอะไรถูกมาก ไข่ ต้องการไข่แล้วตอนเนี้ย อ้าว คนนี้มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม นี่เดิมอย่างสง่างาม เจอะเจอะ นี่ นี่ โอ้โห นมวัว1และ19 บาท คุ้มป่าวะ เอาก็ได้ เอาก็เอา เออ เอาไปเถอะ โอเค เดี๋ยว เราไปที่ร้านคุณเกียนกันได้ไหมเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ เพื่อนในเกม เพื่อนคนอื่น ผู้ติดตาม คำขอ ช่วยเหลือสุดผู้ติดตาม เพื่อนคุณเกล็ก คุณเกล็กครับ ผมขออีกรอบได้ไหมครับ คุณเกล็ก อ้าว ไม่มีของขายแล้วคุณเก๊ก เราไปรถไฟบ้านเขาดีกว่า พื้นที่เต็มยังเนี่ย โอ้ยใกล้จะเต็มแล้ว เดี๋ยวผมเอาถึง 13เลยแล้วกัน คลิปนี้ยาวๆไปเลย โอเค มาถึงฝั่งบ้านของแก๊สแล้ว อะไรอะซ่อมรถไฟส่วนบุคคลของตัวเองก่อน เพื่อรับผู้มาเยือนที่กำลังจะออกจากเมืองในละแวกบ้าน อ๋อ โอ้ย สุดยอด สร้างอะไรเยอะแยะเลย บ้านเขานี่โหดร้าย อันนี้ไปไหนเนี่ย ออกกลับ มีนั่งดูชายหาดด้วย โอ้เล่นน้ำได้ แม่ผมจะปาก้อนหินครับ สเต็ปปาก้อนหิน ปั๊บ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  ปุ๊บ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 โอ้โห ลื่นไหล นี่นี่นี่ นี่ครับ ตอนนี้นะครับ ฝั่งนี้ครับ ปลาเยอะมากครับตอนนี้ เข้ามานะครับ อึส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 ฝ่ายที่ชนะคือฝ่ายปลาโลมา เย่ นี่ครับผมจะปาก้อนหินอ้าวครับ3 2 1ตึ๊บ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 โอ้โห ตึ๊บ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 โอ้โห1 2 3โอ้โห ดูผมปาก้อนหินสิ อย่าเพิ่งสนุก โอเคครับ ก็ผมก็มารีวิวแค่นี้นะครับ เดี๋ยว part ที่2จะมารีวิวต่อนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าบ้านก่อนแล้วค่อยสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ